สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็สำหรับในวันศุกร์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะหลังจากที่เข้ามานะครับสามเนาะอ่าสามอ่าสองวันติดๆนะวันจันทร์วันพุธเนาะสามคู่เน้นๆนะครับเนาะอ่าวันศุกร์ก็หลุดซะแล้วนะครับแต่ในชุดสรุปมีหกสี่อยู่เนาะแต่ไม่ได้เป็นตัวเน้นนะผม ก็นะเสียดายนะครับเนาะอยู่ในบ้านไปตัดออกอ่ะใครอยากเข้าบ้านก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วกันนะเข้าไปในบ้านคัดเน้นๆน้อยๆชุดแล้วก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับอ่ะมาดูในสูตรกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละสูตรนะสูตรนี้ทำผิดนะเออสูตรสองตัวล่างนี่ทำผิดนะครับ มาออกจริงๆด้วยนะ <laughs> ปกติมันต้องเป็นห้ากับศูนย์นะครับเนาะอ่ะเนี่ยเออนะครับ บางท่านก็ซื้อไปตามนี้นะบางท่านก็ดูสูตรนะครับซื้อเป็นศูนย์นะเออนะครับ สี่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะผมเอามานะครับ <laughs> นี่แหละบางทีทำผิดทำสูตรผิดนี่มันมาถูกนี่ก็มีบ่อยนะครับเนาะอ่ะนะครับเนาะก็ เอาเอามันที่ที่มันเท็จผิดนั่นแหละเข้านะครับแล้วก็สูตรสองสองนะครับเนาะมาดูกันนะฮะเนาะสำหรับในสูตรสองหนึ่งกันก่อนเลยนะครับสองหนึ่งในงวดที่แล้วถึงไม่เข้านะ เลขเด่นก็ยังมาอยู่นะสี่ตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัว นะครับเนี่ยในงวดนี้นะฮะก็มานะครับซึ่งนั่นแหละมันก็ชนกันนะครับสลับในสูตรสองสองนะเนี่ย มันต้องชนกันสามตัวเนาะมันถึงจะมานะครับ สี่ห้าหกเนาะสี่ห้าหกชนกัน นะครับเนาะอืมเนี่ยเนี่ย ถ้าชนตัวเดียวสองตัวไม่ค่อยมาเนาะหลังๆนี้อ่ะมีสูตรนั่นแหละนะอันนี้เข้าเลขเด่นส่วนในสูตรเนี้ยก็เข้า ในสี่เจ็ดนะฮะ สลับกันเข้าเนาะอ่ะสลับสูตรกันเข้านะครับ อันนี้ก็มาสองงวดด้วยนะสูตรสองหนึ่ง ล่าสุดนะครับสูตรสองหนึ่งหลักสิบเป็นสามกับสี่หลักหน่วยเป็นห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยล่าสุดมันก็ชนกัน เจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้าแสดงว่างวดนี้ต้องมีเจ็ดแปดเก้าเนาะอืม ก็จับคู่สูตรสองหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในสามหก สามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า นะครับสลับในสูตรสองหนึ่ง อ่ะมีสูตรสองหนึ่งแล้วก็ต้องมีสูตรสองสองนะฮะสูตรสองสองนี่งวดที่แล้วเข้านะแล้วสูตรหลักสิบแปดกับเก้าหลักหน่วยเป็นศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในแปดศูนย์ แปดเก้าแปดแปดแล้วก็แปดเจ็ด เก้าศูนย์เก้าเก้า เก้าแปดแล้วก็เก้าเจ็ดนะฮะ มีสองสูตรนี้แล้วก็ต้องมีสูตรล่างนะครับสูตรล่าง นี่ นะ สูตรล่างเนี่ยในตรงหลักหน่วยนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะนี่มาหกนะ อืมเนี่ย อันนี้ต้องเป็นห้ากับศูนย์เนาะในงวดที่แล้วนะครับ อ่ะแล้วล่าสุดเนี่ยฮะทำถูกแล้วนะสูตรนะครับนี่ หลักสิบศูนย์กับห้าหรือเอาหลักสิบเก้ากับสี่ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ติดสอง สาม สี่ ห้า ก็แสดงว่า เมื่อกี้มันชนกันในเจ็ด แปด เก้าเนาะเนี่ย เนี่ยเจ็ด แปด เก้ามาจับกันกับสอง สาม สี่ ห้านะครับ นะเนี่ยสูตรนี้เข้าดีนะหลักหน่วย ล่างในงวดนี้นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่แล้วก็ห้า ห้านะครับ อ่ะชอบในสูตรไหนก็ทำไปจับแล้วกันนะครับเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันนะครับหรือนะอืมในเลขนามสัตว์นะ นี่ ห้าสองนะครับ อ่ะห้าห้างวดก่อนไม่เข้านะฮะบอลลงปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะฮะ อ่ะเจ็ดสองล่าสุดนะครับเจ็ดสองนี่อยู่ในแถวเจ็ดสองนะครับ เอาสามแถวนี้เนาะ อ่านะครับก็ถ้า เมื่อกี้มันมีเด่นเจ็ดแปดเก้าเนาะน่าเนี่ยถ้าชอบเจ็ดก็นี่ เจ็ดนี่ซื้อไปตรงๆนะครับ ถ้าชอบแปดมีแค่สอง แปด หก แปดนะครับถ้าชอบเก้า สอง เก้า หก เก้าเนี่ยมีแค่นี้ถ้าชอบแปดกับเก้านี่ไม่เยอะนะครับเนาะอืมถ้า อ้างอิงจากในสองสูตรเมื่อกี้สอง หนึ่งแล้วก็สอง สองที่มันชนกันเจ็ด แปด เก้า นะครับเนาะอ่ะหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับเนาะ
ก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะในชุดสรุปนะฮะเนาะอ่ะในสูตรกันแล้วนะครับสรุปสูตรแต่ละสูตรนะครับเนาะอ่ะสูตรสามตัวก็มีนะสูตรสามตัวตัดเข้าก็บ่อยอยู่แต่ในงวดที่แล้วอ่ะมันก็มีพลาดบ้างนะครับเนาะอ่ะสำหรับในชุดสรุปในงวดที่แล้วมีที่ผมจับให้อยู่นะครับในที่ในหกสี่นะใครชอบเด่นหกนำ อ่ะนำชุดเด่นหกไปจับนี่ก็ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะให้ไปหกสี่นะในในในชุดในตัวกันนะครับเราเสียดายอยู่ในบ้านนี่ผมไปตัดออกเนาะอืมผมชอบเด่นห้าเนาะในงวดที่แล้วมานะครับในเด่นสี่ซะงั้นนะครับเนาะชอบห้าเนาะมันข้ามข้ามไปหกนะลดแต้มมาสี่นะห้าบ่มาจ่อยนะครับอ่ะจันทร์เข้าพุธเข้าศุกร์หลุดนะครับอ่ะจันทร์นี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสลับในลาวพัฒนานะครับสลับในงวดของวันที่สิบเจ็ดกุมภานะครับปีหกแปดให้เด่นไปนี่ก็วันนี้นะครับให้ไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เด่นเจ็ดเด่นแปดแล้วก็จะเป็นในที่ได้เด่นสามนะครับ เจ็ดแปดสาม สามเจ็ดแปดนะฮะอ่ะก็ขอให้มีสักตัวแล้วกันในงวดที่แล้วให้ไปห้าเก้าหกเนาะอืมก็มีหกมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับเนาะเก้าก็ไปออกข้างหน้าเนาะเสียดายนะครับ อ่ะโอเคนะฮะมาดูในงวดล่าสุดเนาะงวดที่แล้วให้เลขพี่เลขน้องไปด้วยเนาะไม่มานะครับเนาะอ่ะนะครับ วันนี้จะได้เลขไหนนะครับจับคู่ให้เป็นในที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ เนี่ยหรือท่านไหนชอบเด่นเจ็ดเนาะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดเด่นเจ็ดก็ได้เนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัวนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสำหรับในชุดในเด่นเจ็ดนะอืมนะ ก็ขอให้มาแล้วกันนะขอให้เข้าตรงๆถูกตรงๆส่วนในชุดเด่นแปดนะฮะเป็นแปด สาม แปด สี่ แปด เก้า แปด สอง แปด ห้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในแปด หนึ่งนะครับสำหรับในเด่นแปดนะก็ขอให้มีนะฮะขอให้มาขอให้ถูกโชคดีแล้วกันแต่ถ้าถ้าแปดจะมาเนี่ยอ่ะหกชุดนี้นะครับขอให้มาตรงๆเข้าตรงๆออกกันตรงๆเลยแล้วกันนะครับหรือไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับสูตรสองตัวแล้วก็สูตรสามตัวนะครับส่วนในตัวกันอ่างวดที่แล้วก็หก สี่นะให้เป็นในตัวกันนะครับอันนี้ก็เป็นในที่ในหก สาม เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หกแล้วก็เจ็ด สองนะ ตัวกันก็สลับไปนะฮะมีเด่นหนึ่งเพิ่มมาด้วยนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสลับในชุดตัวตัวกันเนาะหรือใครชอบอ่ะเห็นเลขตัวกันมันสวยมันงามอ่ะก็อาจจะติดไว้นะครับในชุดนี้ก็ได้นะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในหวยลาววันจันทร์ส่วนสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ได้หนึ่ง เจ็ด สอง หก เจ็ด ห้า แล้วก็เก้า แปด ห้านะครับ อ่ะสำหรับในที่สามตัวนะครับ ติดไว้น้อยๆเนาะพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับก็ช่วงหลังๆนี่ก็ก็มีแวบๆเข้ามาบ้างเนาะสำหรับในสามตัวนะครับเนาะ เดือนมกราก็เข้าสามตัวอยู่น่าจะสองวันหรือเปล่าเนาะ สามตัวติดไว้น้อยๆแล้วกันนะพอได้ลุ้นนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในอีกชุดหนึ่งเป็นเก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หกนะครับแล้วก็ห้า หก สามนะครับ ก็ติดไว้แล้วกันนะฮะจากเท่าที่ดูสูตรเนี่ยถ้าสามตัวบนมันจะออกเนี่ยมันก็ต้องมีเลขพี่เลขน้องติดมาสักคู่หนึ่งเนี่ย อย่างเช่นเก้า ศูนย์เนี่ยก็เลขพี่เลขน้องเจ็ด หกก็เลขพี่เลขน้องห้า หกก็เลขพี่เลขน้องเนี่ยเนาะ มันน่าจะมาประมาณนี้แหละนะครับเนาะถ้าสามตัวบนจะมาในงวดล่าสุดหวยลาวนะครับ อ่ะก็มีสูตรสามตัวให้ดูด้วยเนาะอ่ะไปดูในสูตรสามตัวแล้วก็มาลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับเนาะ
ก็หลังจากที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะฮะมาดูนะฮะมาดูมารับชมกันในสูตรนะครับในสูตร สามตัวนะอ่าก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ถูกอีกเดินดีอีกขอให้เข้ากันอีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้นะฮะอ่ะนะครับสำหรับในสูตรสามตัวสูตรชอช้างสามสองแล้วก็ชอช้างห้าสองนะครับเนาะ ในงวดที่แล้วนะ ก็ไม่มีสักสูตรเลยนะที่ที่ตัดเข้านะครับ ก็ก็ได้แค่ข้างเคียงนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตร สามสองกันก่อนนะครับสูตรสามสอง หลักร้อยนะครับสูตรนี้นี่หลักร้อยให้เจ็ดกับแปดหลักสิบให้หนึ่งกับสองหลักหน่วยให้ห้ากับหกนะฮะ รอบที่แล้วก็ไม่มีสักหลักเลยนะ ตัดสองตัวก็ไม่เข้านะครับตัดสองตัวไม่เข้ามา สองงวดแล้วเนาะเนี่ยปกติมันจะตัดสองตัวเข้าอยู่นะสูตรนี้ อ่ะล่าสุดจับสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หก เจ็ดสองห้าแล้วก็ เจ็ดสองหกนะฮะ ส่วนหลักร้อยเป็นแปดแถวก็เป็นในที่แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหกแปดสองห้า แล้วก็แปด สองหกนะครับ อ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตร สามสองนะอืม ต่อไปสูตรนะฮะชอช้างห้าสองนะ รอบที่แล้วรอบที่แล้วหลักร้อยนะอืมหลักร้อยก็ยังมาอยู่เนาะ ในที่ในหกนะฮะ หลักร้อยมาในหกอืมก็มีหกเจ็ดอยู่เนาะ แต่มันเป็นหกเจ็ดห้าเนาะมันออกหกเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดนะครับก็ หกเจ็ดห้าเนาะ ผลออกหกสี่เจ็ด ก็ถือว่าใกล้เคียงนะสี่กับห้านะครับอ่ะมาตามกันต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้จับสามตัวก็จะเป็นในที่ในหก สามสองหก สามสามหก สี่สองหก สี่สามหลักร้อยเป็นเจ็ดเนาะก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ดสามสองเจ็ดสามสาม เจ็ดสี่สองแล้วก็เจ็ดสี่สาม นะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับ อ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในแนวสูตรสามตัวนะก็ลองนำไปพิจารณากันนะหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนะก็เข้าบ้านนะครับข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ